สวัสดีครับ วันนี้น้องเหลิมนะครับผมจะมาทำอาหารมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผมวันนี้จะมาทำแกงส้มมะรุมนะครับผมแกงส้มมะรุมนะครับ แกงส้มมะรุมนะครับผมเราก็ พริกแกงพริกแกงแดงนะครับครับซื้อตามท้องตลาดที่เป็นเมนูเป็นพริกแกง เจนะครับผมที่เป็นพริกแกงส้มเจหรือว่าพริกแกงแดงนะครับผมที่เป็นแบบเจนะครับผมเอามาดัดแปลงทำเป็นแกงส้มได้นะครับผม นะครับ ก็ขั้นตอนในการที่เราจะมาทำนะครับผม เปิดเตาเนาะ ผมก็จะเอาน้ำเอามะเขือเทศนะครับ กับปลาซาบะเจ นะครับผมแล้วก็พริก พริก เอ่อพริกแกงแดงนะครับผมใส่ลงไปนะครับผมไปปั่นอาจจะทำให้มันนัวเห็นไหม มันจะนัวนะครับผม ปลาซาบะนี่เราก็กะ ใส่ประมาณสักสามชิ้นสี่ชิ้นนะครับผมส่วนมะเขือเทศก็ ใส่สักโลนึงหรือว่า สี่ห้าลูก แล้วแต่นะครับผมกะปริมาณเอาซึ่งผมชอบทานมะเขือเทศเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ย ก็คือแบบว่า มะเขือเทศมันจะมีความเปรี้ยวและความหวานอยู่ในตัวเดียวกันนะครับผม และสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือ เอ่อต้องการแบบว่าไม่อยากทานน้ำตาลเยอะๆนะครับผม มะเขือเทศเป็นจุดหนึ่งนะครับผมที่ มีความหวานในตัวและความเปรี้ยวในตัวนะครับ ปลาซาบะหาซื้อได้ตาม ร้านเจนะครับผม ถ้าใครอยู่แถวลาดพร้าวก็ไปที่ เอ่อถ้าเป็นแถวลาดพร้าวนะครับลาดพร้าวก็จะเป็นตลาดลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับผมเข้าไปเลยเข้าไปก็จะถามเขาได้ว่าร้านเจอยู่ตรงไหนที่ขายวัตถุดิบนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะบอกนะครับผมหรือว่าแถวสันติอโศกนะครับผม search อินเทอร์เน็ตดูนะครับผมตาม จี พี เอส ได้นะครับผมแถวนวมินทร์สี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมสันติอโศกนะครับเป็นกลุ่มของทานมังสวิรัตินะครับผมเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับผม ไหมมันก็จะนัวนะครับผม ถ้าเรามะเขือจริงๆแล้วมะเขือเทศผมไม่พอนะครับผมผมว่าที่ผมใส่ไปยังไม่พอ เพราะผมทำหม้อใหญ่นะครับผม มาครับ เดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบนึงนะครับ การที่จะทำแกงส้มนะครับ ให้มันนัว เราใส่ปลาเจ ปลาซาบะเจนะครับผม ใส่พริก แกงแดงหรือว่าพริกแกงส้มนะครับผม ใส่ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในเครื่องปั่นนะ แล้วก็มะเขือเทศใส่เข้าไปในเครื่องปั่นนะครับผม มันจะทำให้นัวนะครับผม อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผม ซึ่งผมก็ได้มาจาก โรงเจแห่งหนึ่งนะครับผมก็ต้องขอบคุณอาวุโสนะครับผมที่เมตตาก็ฝึกฝนให้ผู้น้อยได้มาทำนะครับผมก็ วันนี้ก็ได้มาถ่ายทอดออกมานะครับผม ให้กับพี่ๆน้องๆที่ร่วมฝึกฝนทำอาหารมังสวิรัติหรือว่าเจนะครับผม สวัสดีครับตัวนี้นะครับผม น้ำซุปก็เดือดแล้วนะครับผม แกงส้มนะครับเดือดแล้วนะครับผมอ่าเบาไฟหน่อย อืม น้ำมะเขือเทศออกพริกแกงออกให้มันกลิ่นมันหอมโชยแล้วนะครับผมทีนี้เราก็จะมาปรุงกันอ่า การปรุงมีอะไรบ้างนะครับผมแกงส้ม ใส่ดอกเกลือลงไปนะครับผม อ่าดอกเกลือก็คือเกลือนั่นแหละครับผมแต่ว่าดอกเกลือนี่เขาจะไม่ได้เค็มโดดนะครับผมเขาจะซอฟความเค็มนะครับผม อ่าครับผม เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับผมทำไมต้องใส่ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวทำให้หอมนะครับผมทำให้มีรสชาติที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับผมผมใส่นะ ตามสูตรนะครับผม จริงๆแล้วอาหาร มังสวิรัติอาหารเจทำไม่ยากหรอกครับผมถ้าเราเคยทำอาหารที่เกี่ยวกับเนื้อสัตว์นะครับผมเราก็มาดัดแปลงทำเป็นอาหารเจได้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะใส่รสดีหรือหรือผงซุปลงไปนะครับผม หมดละ เสร็จแล้วผมก็จะใส่คนอร์นะครับผมขาดผมขาดคนอร์ไม่ได้ครับผม คนอร์เนี่ยผมจะชอบแบบว่าเวลาใส่แกง แกงทุกอย่างผมจะชอบใส่คนอร์ครับรสชาติมันอร่อย สำหรับผมนะ แต่บางท่านอาจจะแบบว่าไม่ชอบเพราะว่า คนอร์มันชอบให้เป็นไขนะครับผม อ่าครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่มะรุม มะรุมเนี่ยผมซื้อที่ตามท้องตลาดนะครับผม ตามท้องตลาด แต่ถ้าพี่ๆน้องๆมีต้นมะรุมอยู่แล้ว เอ่อบางบางท่านอาจจะปอกปอกไม่เป็นแล้วก็ใช้มีดสองคมปอกเอานะครับผม ปาดครึ่งแล้วก็ถูปอกปอกปอกเอาใช้มีดสองคมปอกเอานะครับผมปอกลักษณะชึบ บางๆนะครับผม หรือวิธีที่ง่ายที่สุดครับ เอามาเป็นฝักเลย เอามาเป็นฝักแล้วเราแล้วเราทำยังไง แกะออก เอาช้อนถูตรงนี้ครับ ช้อนช้อนโต๊ะเราครับ ถูตรงนี้ เอาแต่เนื้อ กากเราไม่เอา ถูแต่เนื้อ นะครับผม ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายนะครับผม แล้วแต่คุณชอบนะครับผม พอจะ นึกภาพออกเนาะ ว่าปอกยังไงนะครับผม นี่ผมซื้อเจอมะรุมโลหนึ่ง เลยซื้อมา ชอบ แกงส้มทานนะครับ มะรุมเป็นสมุนไพรอย่างดีนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับผม ทานมังสวิรัติทานเจก็ต้องทานเพื่อสุขภาพด้วยนะครับผม ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ห้าหมู่ก็คือห้าสีนะครับผม นะครับ สีเหลือง สีเขียว สีแดง สีม่วง อ่า อย่างเงี้ยครับผม ให้มันครบ ให้มันทานอาหารได้หลากหลายนะครับผม ใส่เข้าไปเลย ถ้าเราอยากจะถนอมอาหารเราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับผม เพื่อถนอมอาหารนะครับผม น้ำส้มสายชูลงไป กะปริมาณเอานะครับผม ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้ น้ำขลุกขลิกพอดีเลยโลหนึ่งเป๊ะ หม้อน่าจะหม้อประมาณหม้อเบอร์สามสิบ สามสิบ สามสิบสองหรือสามสิบประมาณเนี้ย มันดูเล็กนะครับ แต่มันก้นมันลึก อืม จริงๆมะเขือเทศต้องเยอะกว่านี้หน่อย นะครับ ใส่ใส่เยอะยิ่งดี ทำผมไม่ใส่น้ำตาลนะครับผม เพราะว่ามะเขือเทศมันจะออกจากน้ำมันจะออกอยู่แล้วนะครับผม แต่ก็ต้องชิมอีกทีนึงนะครับผม ก็คือเราชอบรสชาติไหนเราก็ทำรสชาตินั้นเลยนะครับ ตาม ความชอบของเราเลยนะครับผม นะครับ อ่า ครับผม อ่า แกงส้มก็ มะรุมก็สุกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะชิมกัน อืม ใส่เกลือไปนิด ถ้าใครชอบ เอ่อเปรี้ยวอมหวานก็ ใส่ไปนะครับ เออไม่ใช่ ถ้าใครชอบ ออกแบบว่า แกงส้มออกเปรี้ยวอมหวานนะครับผมก็ใส่น้ำตาลไปสักหน่อยอ่านะครับผมมะเขือเทศมันน้อยไปปกติผมไม่ใส่นะแต่ว่าผมมะเขือเทศผมใส่ไปมันน้อยปกติผมเอา ความหวานจากมะเขือเทศนะครับผม อ่าเสร็จแล้วเราจะใส่น้ำมะขามน้ำมะขามเราเอาไป ต้มก่อนนะครับผมไปคั้น นะครับบางบางสูตรอาจจะเอาไป อ่าต้มก่อนนะครับผมผมก็ อย่างนี้เลย อ่า กะเอานะครับผมถ้าใครยังไม่ค่อยรู้ว่ามันจะเปรี้ยวมากไปหน่อยค่อยๆใส่นะครับค่อยๆใส่เอา นะครับ เก็บไว้เป็นน้ำมัน แกงส้มแก แกงส้มจับฉ่ายพะโล้ ทำค้างคืนครับถึงจะอร่อย แกงแล้วทานเลยไม่ค่อยอร่อยครับต้องค้างคืน อ่านี่ผมเดี๋ยวผมก็จะเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวก็จะปิดเตาเพราะว่าปิดเตาปิดฝาปิดหม้อปิดอะไรพรุ่งนี้เช้ามาก็เข้าเนื้อแซ่บ ชิมละ อืมเปรี้ยวอมหวานโอเค มันจะไม่ค่อยออก รสเปรี้ยว เท่าไหร่ เปรี้ยวอมหวานเท่าไหร่ คือตอนทำใหม่ๆครับรสชาติมันจะแบบว่าไม่ค่อยถูกปากเราเท่าไหร่หรอก มันจะแต่เราชิมดูเราก็จะกะกะกะได้ว่า กะกะได้ว่ามันมันจะออก ถ้ามันเย็นแล้วจะออกรสชาติประมาณไหน อืมนี่มันจะออกแบบ เปรี้ยวหน่อยๆหวานหน่อยๆนะครับผมแต่พรุ่งนี้เช้ารสชาติมันจะเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับผม อันวันนี้แกงส้มก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ น้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆได้ร่วมฝึกฝนการทำอาหาร แกงส้มมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผม นะครับผมวันนี้น้องเหลิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้กับน้องเหลิมมาตลอดมานะครับผมสวัสดีครับ